สวัสดีครับ รถไฟไทย วันนี้อยู่ที่ปงบ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง อาร์ บี หนึ่งสองสี่นะครับ ดีมาจากพะเยานะครับข้ามจังหวัดอีกแล้ววันนี้ พามาเลาะนะครับ มา ออกแบบตัวห้า สอง เบอร์สาม ลงเหล็ก สาม ตัวแรกกับบัตรเม็ดนะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ลงเหล็ก เบอร์สาม สาม สี่ห้าครับตัวนู้น ให้ สี่ห้าจุดนะครับสี่ห้าจุดก็จะ เหล็กแล้วก็เข้าแบบ นี่เบอร์สามนะครับ หนึ่งสองสี่นะครับเราอยู่ อาร์ บี หนึ่งสองสี่บ้านปงเตา เงาจังหวัดลำปาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น เจ็ด ทั้งเจ็ดต้นนะครับบัตรเป็นนะครับ เทฐาน เทฐานได้หนึ่งสอง สาม เนี่ยประมาณนี้นะครับ สองเดือนกว่า เนี่ยครับดูเขาขึ้น ขึ้นโครงขึ้น โครงเสานะครับ มันจะเทฐาน ไม่ง่ายนะครับ เสาแต่ละต้นสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ เบอร์สี่ รอ รอก่อน เหล็กมาสต็อกไว้หมดแล้วนะครับ เรามา ตัวเบอร์ห้าเนี่ย อัพคลิปนะครับเมื่อวานไม่ได้ลง ไปเดินทางไกลไปเชียงรายมาไม่ได้ลงคลิป มีลงนิดหน่อย เป็นคลิปสั้นนะครับก็เลยอัพชั่วโมงไม่ได้ นะครับ สี่พัน ชั่วโมง ได้เท่าไหร่ สามพันหก สามพันเจ็ดละ จะอัพคลิปยาวๆแล้วมันจะไปดัน สี่พัน ชั่วโมงนะครับขอบคุณ ที่เข้ามาชม คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ก็สุดแล้วแต่ที่เพื่อนเข้ามา ให้ ชมนะครับ ชมให้มีความสุขนะครับ คลิปยาวๆไป อา บี หนึ่ง สองสี่เสายี่สิบแปดต้นนะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น บ่ายๆก็ยังมีงานเยอะ เดี๋ยวเราจะไป หนึ่งห้าหกต่อนะครับ หนึ่งห้าหกเมื่อเช้า ไม่พร้อมนะครับ เราจะเป็นช่วงบ่าย ยัง ยาวไกลนะครับ แปดต้นก็น่าจะ ที่หน้ากลางไป กลางปีนะครับก็จะได้แขวนเฮเดอร์ เห็นรถเห็นรถวิ่งไวๆแล้วก็ โอนโยธินนะครับ เนี่ยครับเอาไว้ตรงนี้ ก่อนเข้าแบบนะครับ เงียบนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ค่อยๆคึกคัก ชมบรรยากาศ หนึ่งสองสามอยู่ฝั่งโน้นนะครับ สองสามก็ทลายแปดต้น ไล่ๆไปไล่ครับ ตั้งแต่ผู้รับเหมา จะเข้าตรงไหนช่วงไหน ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ก็คงจะเงียบแล้วนะครับน่าจะเตรียมตัวกลับบ้านกลับทำงาน ช่วงนี้ก็เงียบๆนะครับเงียบ ดีมาไวนะครับ ช่วย ตั้งกล้อง งานเยอะนะครับรีบไปรีบ เพื่อที่ไปพะเยาอีก จาก งาวก็ไปพะเยา อัปเดตนะครับ อา บี หนึ่งสองสี่เสาได้ห้าต้นแหละนะครับยี่สิบแปดต้นเยอะนะครับ เยอะ นะครับแล้วเราก็จะไป พะเยากันต่อนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆดีมีกันใช้สวัสดีครับ